สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันกับบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel เช้านี้น้องซิมคือเก่าครับพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งคือแรงบันดาลใจครับพี่น้อง ฉลอง หนึ่งวันหนึ่งล้านวิว นะครับออกกำลังกายคือเก่า เป็นการฉลองยอดวิวเนาะพี่น้องเนาะ มาออกกำลังกายนำกันครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้ากิโลครับน้องชิม เมื่อคืนครับอีหลาหน่อยอุ๋งอิ๋งอยู่จอหอนะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับสุดสีม่วง ตาแพงพี่น้องทางโคราชเอาอยู่ทุกเวทีครับ อันนี้คือเกาดานาเวทีช่วงอีหลาน้อยออกมา เบิ่งในช่องหลักเพิ่นครับ ส่วนช่องลำเพิ่นเอาไปเชียวอื่นกับเบิ่งอยู่ ประมาณเก้าโมงนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเข้ากลุ่มครับ กลุ่มปิดบ่อุ๋งอิ๋ง คือซีรีส์ภาคสองครับ เอาให้กำลังใจลูกสาวพี่น้องแต่ว่าเสาร์นี้ครับ บ่าวอดุลย์คนอุดรพามา ออกกำลังกายกันพี่น้อง ตามคำสัญญาครับหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว ทุกเพลงของอุ๋งอิ๋งครับ หนึ่งมาแรงกับหนึ่งล้านวิวภายในหนึ่งมือ เฮากับสิมาออกกำลังกายมาแลน เป็นการฉลองยอดวิวครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งคือแรงบันดาลใจไป ไปนำกันครับ แลนไปนำยางไปนำเนาะพี่น้องเนาะ รอบที่สี่เลยครับนี่ มาขึ้นเว้ากับพี่กับน้องครับ ที่เก่าเหมือนเดิมหักแพงพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวหน่อยพี่เรือนแพง เอฟ ซี แฟนคลับพ่อโจ เอฟ ซี แฟนคลับอีลาหน่อยอุ๋งอิ๋ง และก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ในช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel สู้ผู้สู้คน มาสุขภาพดีนำกันครับ อากาศก็สิ เย็นเย็นลมเย็นยังน้อยครับน้อยนึง เช้านี้ครับแต่ว่าช่วง สายๆมากก็เริ่มร้อนคักแล้วครับพี่น้อง พี่เนี่ยอากาศเป็นยังไงเนาะ สิบ่ฮ้อนคักเป็นยังบ่ครับ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ตอนเช้าก็ดีอย่างหนึ่งครับ มันเฮ็ดให้ร่างกายสดชื่น แต่ว่าบ่ต้องออกหนักเลยครับมันจะเมื่อย ก็ได้โดยเฉพาะคนไปทำงานต่อครับ ออกหนักหลายก็เมื่อยเบิดมื้อ มาตอนเช้าอากาศบ่ร้อนครับ ตอนแรกเนี่ยโอ้ยแล่นบ่ไหวครับ มันร้อน <laughs> เอาพี่น้อง ดันเพลงอีหลาหน่อยต่อเด้อครับเด้อ เพลง ผู้บ่าวคนแรก ไหลต่อครับพี่น้อง เบิ่งสลับสับเปลี่ยนไป เพลงพ่อโจก็โอ้ ม่วนนี่แหละครับ บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาธุ ปูตา รอบน้องซิม โอ้ดอกไม้สวยงาม ดูแลสุขภาพครับพี่น้องอากาศ ร้อนๆฟังหมอลำม้วนๆฟังเพลงจากอีหลา อุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจ ครับ ฮักแพงลูกสาว ยืนหนึ่งตลอดไป สวัสดีครับ ครับ โอ้ดอกไม้กัน สวยงาม เดินวิ่งเอาพี่น้องรอบที่สี่ วิธีการออกกำลังกายของแต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ ทั่วให้เฮ็ดสวน ทางชุมชนเมืองกันนี่แหละหนองสาธารณะนี่แหละครับ ฟิตเนสแน่สวนสาธารณะแน่นะครับ เป็นหนองออกกำลังกาย อุ๋งอิ๋ง หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวครับพี่น้องการแล่นมือนี้เนาะ ถือว่า เป็นการ ให้แรงบันดาลใจเจ้าของพี่น้อง เวลาหน่อยทำหน้าที่ของลูกสาวในการ สร้างผลงานเนาะให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับเขาก็ สนับสนุนโดยการ เอาไปชมแล้วครับพี่น้อง ฮักแพงก็เข้าไปสนับสนุนผลงานเนาะ ของสาวหน่อยเพชรบ้านแพง โอ้พระอาทิตย์กำลังขึ้น อรุณเบิกฟ้า เช้าๆอากาศดีครับพี่น้องครับ คืนนี้ผู้ใดได้เบิ่งแน่นอนหน้าเวที อิจฉาผู้ไปหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่เฮาเจ้าข่อยก็เบิ่งแต่นำคลิปไปเรื่อยๆ ถ้าถ้าเบิ่งคลิป มื้อแลงอยู่บางพลีครับ เก็บไปให้กำลังใจครับสาวน้อยอ่อนทั่วกทม รอบนี้ครับ ทุกเช้าครับหนองสิมก็จะเป็นบรรยากาศ ในการออกกำลังกายของ พี่น้องเมืองอุดร หนองสิมหนองประจักษ์ ในเวลาช่วงเช้าๆที่แตกต่างจากสังคมเมืองกรุงเทพอย่างน้อยเนาะมัน slow life ใช้ชีวิตเริ่มงานกับประมาณแปดโมง แต่ท่านครับพี่น้อง ออกกำลังกายก่อน เอาถือว่า เป็นอีกหนึ่งคลิปครับที่ ได้แรงบันดาลใจจากอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอามาเป็นแรงผลักในการเฮ็ดสุขภาพดีแล้วก็ มีเป้าหมายเนาะ นะครับ ฉลองฉลองหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวครับลูกสาว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่มาบอกกับพี่กับน้องช่วงเช้าๆเนาะ พี่น้องครับ สุขภาพดีสุขสุขคนเด้อ หักแพงกันเมื่อแรง ติดตามไปบางพลีกับอีหลาน้อยครับ คลิปนี้ไว้สนี้ครับคลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับ